แล้ว
ครับ ยิ่งใหญ่ตามยอดครับ
เป็นยังไงครับ
ยิ่งตามได้คือยังไงพี่น็อตเรายอดเราปังทุกเดือนเลย
ปีแรกเนี่ยยอดขายผม1,000 ล้านนะฮะ ปีนี้เราขึ้นไป18,000 ล้านครับ มันขยายมา180% เอ้ย1,800%ครับก็ต้องใหญ่หน่อยครับ
ต้องถามแล้วทำไมถึงมันขยายใหญ่ได้รวดเร็วขนาดนี้เติบโตได้รวดเร็วขนาดนี้พี่น็อต
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับเพราะลูกค้าเราเนี่ยให้การตอบรับแล้วก็ไว้ใจพวกเรามากนะฮะเราก็ ทำงานด้วยความทำงานหนักครับแล้วก็ลูกค้าสนับสนุนมาตลอด ผมเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่มีเซลล์ช่วยขายของ5 ล้านกว่าคน ลูกค้าเราทุกคนคือพร้อมที่จะบอกต่อในที่นี้มีใครไม่บอกต่อเพื่อนให้ซื้อบ้างครับ นั่นแหละฮะนั่นคือเคล็ดลับความสำเร็จของเราครับ
เราตั้งความเชื่อมั่นยังไงให้กับลูกค้าแล้วถึงยอดถึงมากเท่าไหร่
ก็ชัดเจนตรงไปตรงมาครับมีปัญหาอะไรเราก็บอกลูกค้าตรงๆเราขายไม่ได้ราคาเราซื้อไม่ได้เราก็บอกลูกค้าตรงๆว่าเราอยากขึ้นราคาเราอยากขึ้นอย่างนี้นะเราก็บอกเขา
สิ่งที่มันเติบโตขึ้นทุกวันแล้วก็มีการ ในปีนี้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับไปบอกพิธีกรไปเงียบก่อน
รู้ว่าพี่น็อต
เขารู้ไหมเนี่ยว่าเราสัมภาษณ์อยู่
บอกพิธีกรนี่เงียบแต่ไม่มี
ไปบอกอาร์ตเงียบก่อน ผมตะโกนสู้มันไม่ไหว
ขอบคุณค่ะ
ช็อต feel มาก โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้ว
ครับพี่น็อตไปต่อค่ะ
ครับผมต่อครับ
ไม่เป็นไรมั้ง
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ดี
เอาลืมเลยอ่ะ สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้ายังไงถึงว่าลูกค้าได้มาเยอะขนาดนี้
ก็เอาจริงๆภาพที่ทุกคนจะเห็นเนาะว่าทุกงวดเนี่ยผมจะต้องไปมอบรางวัลที่1ให้ลูกค้าอันนั้นก็คงเป็นความเชื่อมั่นว่าเงิน 70-80 ล้านเราก็ไม่เคยมีปัญหาแล้วตอนนี้เราก็มอบรางวัลให้ลูกค้ารวมทุกรางวัลนะฮะ 9,000 กว่าล้านบาท ไม่เคยพลาดแม้แต่รางวัลเดียวครับ
และคุณอาจจะทำไมทุกงวดมีคนถูกจับที่หนึ่งกับกองสลากพลัสตลอด
พูดง่ายๆว่าลอตเตอรี่1ล้านใบเนี่ยจะมีรางวัลที่1 1ใบ แล้วผมขายได้14ล้านใบมันก็จะต้องมี10กว่าใบอยู่แล้ว ที่กองสลากพลัสครับ
ถามพวกแม่ๆบ้างครับในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างครับตัวพี่อ๋อม
พี่อ๋อมตัดสินใจยังไงถึง
ก็ ตั้งแต่ปีแรกนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณน็อตด้วยนะคะที่แบบว่าเลือกพี่อ๋อมเป็นพรีเซนเตอร์นะคะแล้วก็ ดูการเติบโตของกองสลากพลัสจริงๆแล้วเป็นลูกค้าตั้งแต่กองสลาก .com จนมาเป็นกองสลากพลัสเนี่ยก็คือแบบ เรารู้สึกภูมิใจมากๆสำหรับคุณน็อตที่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยเราก็เป็นลูกค้าของคุณน็อตอยู่แล้วด้วยนะคะก็ซื้อทุกงวดอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็คือชอบตรงที่ว่ากองสลากพลัสนี่คือแบบ รับเต็มนะคะแล้วก็จริงใจมีปัญหาอะไรอย่างที่คุณน็อตบอกคือไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะก็มีปัญหาเหมือนลูกค้าทุกคนนั่นแหละเพราะเราเป็นลูกค้าเรามีปัญหาอะไรเราก็ถามแอดมินแอดมินก็ตอบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โอนเงินไวนะคะแล้วก็ไม่หัก ไม่หักค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าคือกองสลากพลัสเป็นแบบแพลตฟอร์มแรกแพลตฟอร์มเดียวที่เรามั่นใจ นะคะ
คุณแม่สุล่ะครับ
ส่วนแม่เองก็ต้องขอบคุณคุณน็อตนะคะที่ให้โอกาสได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนที่สอง ของกองสลากพลัสนะคะก็จริงๆแล้วมันหวุดหวิดกันมาตั้งแต่รอบแรกแล้วล่ะนะคะแต่ว่าไม่เป็นไร ปีที่สองก็ได้มีโอกาสมาร่วมพรีเซนเตอร์แล้วก็จริงๆก็เป็นลูกค้าเขาอยู่
เอาพี่ตู่ซื้อทุกเรื่องเหมือนกัน
เป็น ซื้อ
สองท่านนี้ไม่ได้รับค่าตัวนะฮะ
นะ
เพราะผมให้เขาไปแล้วเขาก็จะซื้อกลับมาทั้งหมดนะฮะ
หมดแล้วหมดแล้ว ใช่ใช่ตอนนี้แม่สุคือไม่เหลือแล้ว
รับหน้ารับหน้าของ
เรา
คือในว่า
แล้ว
ไปแล้วรับไปแล้ว
โปรโมทจากซื้อหวยแล้ว
ค่ะหมดแล้ว
ก็คือจริงๆต้องบอกว่า ก่อนหน้าที่จะได้รับมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็ดูคุณน็อตอยู่แล้วก็ชอบความตรงไปตรงมาแล้วก็ถือว่าในพูดในฐานะเป็นลูกค้านะที่ไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์นะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงๆอ่ะ
ครับ
อืม
คือมันขายไม่ได้ราคานี้ก็ต้องบอกลูกค้าสิว่าอะไรอย่างเงี้ยก็บอกสิว่ามันได้เหตุผลอะไรคนใดอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาตรงไปตรงมาแล้วเราเป็นคนที่แบบเราเป็นคนเล่นหวยเรารู้อยู่แล้วว่าราคาหวยจริงๆแล้วมันยังไงแบบไหนเนี่ย
อืม อืม
ครับ
แต่ถ้าเราซื้อแล้วเราสบายใจเรามีความสุขซื้อเราซื้อตรงนั้นจริงๆก็ที่กองสลากพลัสค่ะ
พี่น็อตครับถือว่าเรื่องพรีเซนเตอร์มาถูกคนใช่ไหมครับเพราะว่าทั้งคู่เลยก็เป็นแบบเจ้าแม่ที่หลายๆคนติดตามเกือบทุกงวด
อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะฮะได้พี่อ๋อมนี่ได้เจ้าพ่อจอมทัพมาด้วยนะฮะ และอย่างพี่สุนี่คืออันดับหนึ่งเมืองไทยในการซื้อหวยนะฮะ
ใช่ใจหน้าใจหน้าทุกคน
คือ ผมไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์ผมหาลูกค้ารายใหญ่เข้ามา
คือตอนนี้คือล็อกพี่ไว้แล้วให้พี่ซื้อที่อื่นอ่ะ
วันที่มาเซ็นสัญญาครับผมพาดูออฟฟิศพี่สุแกก็เดินจิ้มหวยไม่สนใจผม
วันหนึ่งพี่สุเคยนับไหมครับว่าหมดไปเท่าไหร่
เอาหลักๆเลยที่จะมาเป็นลูกค้ากองสลากพลัสเนี่ยมันมีอยู่งวดหนึ่งที่ซื้อ 2,000 กว่าใบนะคุณนกก็มีรหัสที่อยู่ก็จะรู้ว่าพี่ซื้อเท่าไหร่
ถูกไหมแม่ถูกไหมแม่เอาก่อน 2,000 กว่าใบถูกเท่าไหร่
งวดนั้นถูกงวดนั้นถูกอยู่แล้วก็งวดที่แล้วเนี่ยก็
เป็นไงคะ
พันกว่าใบ
ค่ะ
ถูก 40,000 กว่า
เออ
ไม่เป็นไรเนี่ยถัวๆแต่งวดนี้มีลุ้นเพราะว่างวดนี้พันนิดๆค่ะ
ไม่เป็นไร ทุ่มเททุ่มเท
ก็ลุ้นก็
ไม่ต่ำกว่าพันใบ
ค่ะ ได้ค่ะน้อยมากก็ได้แต่จะคุ้มไม่คุ้มก็อีกเรื่องนึงนะ
ถ้างวดละ1,000 ใบก็เดือนละ200,000เดือนละ200,000ปีหนึ่งก็24
ไม่
ครับ
อ่ะอยากให้พี่น็อตอยากจะขอบคุณอะไรก็ได้ที่แบบทำให้กองสลากพลัสมีถึงทุกวันนี้แล้วเป็นที่รู้จัก
ก็คงขอบคุณอย่างแรกที่ต้องขอบคุณก็คือขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ความเชื่อใจให้กับเรานะแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านด้วยไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าเราจะมีปัญหาใดๆหรือไม่มีปัญหาใดๆพวกท่านเปิดโอกาสให้เราพูดเสมอไม่ว่าจะเรื่องผิดหรือเรื่องถูกนะฮะถ้าไม่มีพวกท่านเราก็คงจะไม่ได้ชี้แจงในสิ่งที่เราอยากจะพูดออกไปแล้วก็ขอบคุณพี่อ๋อมกับพี่สุที่ ไว้ใจ
ครับ
มั่นใจว่าเราจะไม่ทำผิดกฎหมายว่าเราจะไม่ทำผิดแล้วมาเป็นพรีเซนเตอร์เอาชื่อเสียงของตัวเองมาค้ำประกันให้เราครับ
พี่น้องมันหวั่นไหมฮะจากการเติบโตของกองสลากพลัสต่อไปอาจจะมีจุดโฟกัสเพิ่มมากขึ้นของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรนะครับ
มีจากการเจริญเติบโตของกองสลากพลัสเองอาจจะกลายเป็นที่จุดสนใจของคนอื่นมากขึ้นคุณอาจจะมาโฟกัสมากขึ้นจับผิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากเนี้ยครับ
ตอนนี้ก็โฟกัสจนไม่เหลืออะไรแล้วครับ
เออ
แล้ววันไหมพี่
แต่เราก็มั่นใจนะครับในสิ่งที่เราทำ
คืออย่างที่ผมบอกครับผมบอกหลายๆครั้งแล้วว่าสิ่งที่ผมทำคือความถูกต้อง
ครับ
เรายืนยันบนความถูกต้องมาตลอดลอตเตอรี่วันนี้เราก็ขาย80ค่าบริการเรามีบริการอะไรบ้างเราก็คิดตามนั้นเพราะฉะนั้นถ้าผมยังเปิดกฎหมายทุกฉบับเพื่อทำงานอยู่ผมมั่นใจว่าไม่มีใครทำอะไรผมได้ครับ
ครับ โอเคเนาะขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ